โอ้ย สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys และนี่ก็คือ Lego City Avenger City เมือง Lego Project นะครับผม โปรเจกต์ที่ไม่จบไม่สิ้นสักที และจะบอกว่านี่คือ EP สุดท้าย เพราะว่าวันนี้จะทำลายเมืองครับผม <laughs> ขอโทษน้องๆที่ติดตามกันมาด้วยโปรเจกต์นี้ทำไม่เสร็จต้องการพื้นที่นะ มันไม่ว่างทำต่อจริงๆ แล้วแบบว่าอารมณ์แบบ แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับ มีรีวิวเลโก้เรื่อยๆเลย เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยชุดใหม่มันออกมาทุกเดือนเลยนะเลยเก็บตังค์ซื้อเลโก้ชุดใหม่ ไม่ได้เอาตังค์ไปซื้อ part มาทำเมืองต่อ เคยบอกไปแล้วว่าการสร้างเมืองเลโก้เนี่ยเลโก้ซิตี้มันใช้ทุนสูงมากๆเลยนะครับผม แล้วตอนหลังเนี่ยมาแตกลายด้วยนำไปจัดพวก UCS Star Wars มาก็โหดมากๆ และนี่แหละครับเหตุผลก็คือต้องการโต๊ะตัวนี้โต๊ะพูลตัวนี้พื้นที่ที่ตั้ง Lego City เนี่ย เอามาต่อ Lego Star Wars UCS เพราะว่าแต่ละลำมันใหญ่มากๆนะครับ ถ้าเกิดใครตามมาก็จะเห็นว่าจัดมาหลายกล่องแล้ว ก็เลยนะขออนุญาตล้มเมืองทิ้งก่อน แต่วันนี้ก่อนที่จะล้มเมืองอ่ะเคยตั้งใจไว้ว่านี่เลยที่จัดนี่มาปราสาทดิสนีย์อ่ะเคยจะเปลี่ยน Avenger City เป็นดิสนีย์แลนด์เดี๋ยวจะลองเอาปราสาทดิสนีย์ 2023 เนี่ยใส่เข้าไปในเมืองดูลองดูว่าตอนนั้นที่คิดเอาไว้อ่ะมันจะเป็นยังไง แต่เดี๋ยวจะย้ายอันเนี้ย ออกแล้วก็เตรียมตัวต่อ UCS Star Wars นะครับผม ยังไม่เคยยกตึกพวกนี้ลงไปเลยออกจากชั้นนี้ เสี่ยวเหมือนกันยกลงบันไดแต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน และก็อีกเหตุผลหนึ่งเลยนะครับผมชั้นนี้มันเป็น Star Wars เวลาขึ้นมาชั้นนี้แอบหงุดหงิดอะไอเมือง Avengers เนี่ย Marvel อะมันควรจะอยู่ชั้น Marvel แต่ชั้น Marvel มันไม่มีที่แล้ว อันเนี้ยก็อยากให้มันขึ้นมาแล้วมันเป็น Star Wars ทั้งห้องด้วยนะ เดี๋ยวจะได้เห็นภาพกันในอนาคตอ่ะและจะเข้าใจว่าเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ลองขยับเมืองย้ายเมืองทำลายเมืองก่อน แล้วเดี๋ยวโปรเจกต์ Star Wars ค่อยดูกันต่อไป และในอนาคตอ่ะเดี๋ยวกลับมาทำต่อแน่ เพราะว่าตอนนี้แอบแบบหงุดหงิดกับแค่ตึก 3 ตึกด้วยเมืองมันต้องมีตึกเยอะๆ เข้าใจว่าตอนนี้เป็นแบบยานเยอะกว่าตึก <laughs> เดี๋ยวจัดใหม่เดี๋ยวจัดใหม่เดี๋ยวรอดูนะ ตอนนี้ขอแบบว่าเขาเรียกว่าไม่ล้มเลิกแล้วกันนะ ขอว่า pause เอาไว้ pause เอาไว้ก่อนนะ แต่นานเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> Fire เลอะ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  เอาละครับทุกคนตอนนี้เคลียร์พวกรถหุ่นยนต์ยานออกไปจากเมืองแล้วนะครับเล่นเอาหอบเลย เหลือ Quinjet อยู่หนึ่งลำเพราะว่าเดี๋ยวจะลองสร้างดิสนีย์แลนด์ที่ Avengers Campus ต้องมี Quinjet อยู่นะครับก็เลยทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวขอเคลียร์พวก องค์ประกอบพวกนี้ก่อนนะช่วงนี้ก็ รำลึกกันหน่อยนิดนึงนะถ่ายเก็บไว้ดูก่อนว่าเราเคย สร้างเอาไว้แบบนี้อนาคต มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วแหละ นะก็ ดูกันซะหน่อย หายไปอีกส่วนหนึ่งแล้วนะครับผม หรือไปแอบเศร้าไปคิดถึงตอนที่นั่งต่อตอนนั้นนี่ขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ย หรือนี่มันเร็วกว่าตอนต่อเยอะเลยนะ <laughs> ไม่เป็นไรไว้เดี๋ยวค่อยสร้างใหม่เจ๋งกว่าเดิมแน่นอนถ้าจะเริ่มสร้างใหม่ <laughs> เศร้าเศร้า ต้องเลือนี้กันหนึ่งนี่นา เดี๋ยวตอนนี้จะแกะเพลทออกแล้วนะ ค่อยๆแกะไป เรียบร้อยครับผม เหลือตึกเปล่า3ตึก <laughs> นี่เลย กลับมาเหมือนตอน EP ที่1เริ่มต้นใหม่ตึกเปล่า3ตึก <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปจัดเอาปราสาทเข้ามาดูนี่เลยครับครั้งแรกกับเอา Disney Castle นะ เข้ามาวางไว้นะครับตอนแรกก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะอารมณ์แบบถ้าเกิดไปดิสนีย์แลนด์เราจะ ทางเข้าดิสนีย์แลนด์อย่างเงี้ยมันจะมีประตูเข้าซื้อบัตรเข้าไปแล้วก็จะเจอแบบเป็นสถานีรถไฟซึ่งมันมีเลโก้ขายแล้วก็ เคยคิดไว้ว่าอยากได้รถไฟดิสนีย์วิ่งรอบเมืองเราก็จะเดินผ่าน Main Street ที่เป็นร้านค้านู่นนั่นนี่ไปแล้วก็จะไปเจอปราสาทเสร็จแล้วถ้าเกิดเป็นแคลิฟอร์เนียเนี่ยเข้าไปก็จะไปเจอ Avengers Campus อะไรแบบนี้แต่มันไม่ได้มี อะไรพวกนี้ตึกพวกนี้อยู่ในนั้นมันจะเป็นเขาสร้างขึ้นมาเป็นเครื่องลงเป็นเครื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ยจะมี Avengers HQ Headquarter มียาน Quinjet จอดอยู่อะไรอย่างเงี้ยต้องสร้างขึ้นมา แต่เราก็จินตนาการที่เคยคิดเอาไว้ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Star Wars Galaxy Edge ซึ่งในนั้นก็จะแบบว่าอารมณ์ตอนแรกก็คือจะเอา Millennium Falcon นี่แหละ เข้ามาวางเป็น Star Wars Galaxy Edge คือครึ่งหนึ่งเป็น Marvel ครึ่งหนึ่งเป็น Star Wars อยู่ใน Disneyland อันนี้ก็รออนาคตโปรเจกต์อันนี้ต่อไปแล้วกันนะครับ นี่ก็ ถ่ายเอาไว้ดูอนาคตนะ ตอนนี้ก็จะเคลียร์ออก เป็น Star Wars ล้วนๆก่อนแล้วกันสำหรับห้องนี้ คราวนี้มาถึงจุดยากแล้ว จะต้องย้ายตึกลงไปข้างล่าง เดี๋ยวมาลุ้นกัน น่าจะได้อยู่ค่อยๆไป ค่อยๆไป เอา3ตึกนี้ลงไปข้างล่างไปรวมกับพวกยาน ตั้งไว้บนโต๊ะกินข้าวแทนก่อนตรงนี้ที่ข้างหลังเป็น Minifigures Marvel เดี๋ยวจะได้เห็นกัน โอ้ เลโก้ อันนี้กี่ชิ้นอะ 7,000 ชิ้นป่ะ เอาเรื่องอยู่นะ โอเค โอเค Here you go. เอาละครับย้ายมาที่โต๊ะกินข้าวเรียบร้อยแล้ว3ตึกและก็ยานนะครับผม เต็มโต๊ะ ต่อไปก็ กลับไปกินข้าวที่พื้นเหมือนเดิม <laughs> นี่ลองแบบเรียงให้มันสวยๆหน่อยนะแต่ถ่ายรูปจริงๆแล้วเดี๋ยวต้องแบบว่าขยับอีกเพราะว่าปราสาทดิสนีย์ยังไม่ได้ลงมาเลย <laughs> แต่นี่คืออีกหนึ่งภาพที่อยากเห็นก็คือ นะตึกกับยาน Minifigures Marvel ทุกอย่างมาอยู่รวมกันแบบนี้ เดี๋ยวจะขยายภาพให้ดูนะครับ แจน บอกเลยว่า จัด display เรียงเนี่ยเหนื่อยกว่าต่อเลโก้อีกนะ แต่มันเป็นภาพที่แบบว่านะเห็นแล้วแอบ ทำอะไรลงไปเนี่ย ซื้อไม่คิด อย่าเอาเป็นตัวอย่างนะ อย่าเลียนแบบนะ ถ้าเปลี่ยนทุกอย่างนี้กลับไปเป็นตังค์ได้ จะทำไหม <laughs> ความสุขครับคนละแบบนะ อ่ะ ก็ รอดูกันต่อไปครับโปรเจกต์ Avenger City จะกลับมาเมื่อไหร่นั้น ก็รอชมกันต่อไป ตอนนี้ก็นะ จัดตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน ก็เหนื่อยแล้วแหละ <laughs> แล้วก็อย่าลืมดูโปรเจกต์ Star Wars กันต่อด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันมานะครับผม แล้วเจอกันครับผม ไปละ Peace.